ช่วงชวนชิมอิ่มอร่อย
温柔的风儿轻树梢，枝头花儿含笑。
มากันในช่วงของชวนชิมอิ่มอร่อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหอาหารจีนกวางตุ้งนี่จัดเต็มเลยนะคะ ต้องบอกว่าน่าทานทุกอย่างเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามถึงชื่อเมนูกันเลยค่ะเฮียขา
ครับ
ว่าเมนูแต่ละตัวนั้นแต่ละจานนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างคะเอาเริ่มใกล้ตัวของเราก่อนเลยเนาะ
อันนี้เรียกว่าปลากระพงนึ่งมะนาว
นี่เลยค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะอยากให้ดูใกล้ๆว่าเนื้อปลาเนี่ยดูสดมากแล้วแบบสีขาวจั๊วะเลยนี่แล้วก็กรีดออกมาได้แบบว่าสีสันสดใสสวยนะคะอาจารย์ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรียงจากฝั่งนู้นเนาะนี่เลยอันนี้ค่ะ
นี่คือปีกระเฉดกุ้ง
หมี่กระเฉดกุ้งนะคะกุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชมนี่อ่ะจานต่อมาค่ะนี้เนี่ยบอกว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของเขาเลยอันนี้คือ
ครับ กุ้งทอดครีมสลัด
กุ้งทอดครีมสลัดนะคะอ่ะจานต่อมาค่ะแป๊บปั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 ๊บอ่านี่ค่ะ
อันนี้ก็คือราดหน้าเนื้อปลาเต้าซี่
อ๋ออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาร้านอาหารจีนเนี่ยหาทานยากมากนะคะ
นี่เป็นอาหารของตุ้ม
ใช่ไหมคะกวางตุ้งกวางตุ้งแท้ๆเลยเนาะ
ของตุ้มแทนหนึ่ง ครับ
อ่ะจานต่อมาค่ะดูฟูฟ่องมากอันนี้คือ
อันนี้เรียกว่าอ่อส่วนกรอบ
อ๋อส่วนกรอบเหรอคะ
ครับมันจะมีอ่อส่วนนิ่มกับอ่อส่วนกรอบ
อ๋อ
จะมีแบบนึงทำแบบนิ่ม
ค่ะ
ไม่ทอดอันนี้คืออ่อส่วนกรอบแต่ก็จะไปทอดทอดให้มันฟ
ค่ะ อ๋อูแต่ปกติเราจะเจอแบบว่าเป็นอส่วนนิ่มใช่ไหมคะซะส่วนใหญ่เนาะ
นิ่มครับ ครับ
นะคะอาจารย์ตรงกลางเลยค่ะเปิดฝาแวบอันนี้คือ
อันนี้คือขาห่านอบบะหมี่
ค่ะ
เอา
ขาห่านอบบะหมี่
เอาเอาซ่อมเขี่ยขาห่านไปอยู่ข้างล่าง
นี่ อยากให้ดูนี่ขาห่านอยู่ข้างล่างนะคะเห็นไหมคะ
นะครับ ขาห่านขึ้นมาเลย
นี่โอ้ยใหญ่มากคุณผู้ชม
อืม
แหมเดี๋ยวเราจะต้องมาชิมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้ปิดฝาเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาจะเย็นนะอ่ะมาเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะเฮียค่ะเอาจานไหนก่อนดีคะเดี๋ยวให้เฮียเลือก
ให้คุณชิมคุณคุณลองอันนี้ก่อน
จานไหนก่อนดีคะ นี่เลยเฮียบอกว่าจานนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เด็ดที่สุดของที่นี่ใช่ไหมคะ
ทำแรก เป็นอะไรที่เด็ดที่สุด เป็นอะไรที่มาสั่งมามาทุกโต๊ะสั่งทุกโต๊ะ
จริงเหรอคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยอันนี้เนี่ยเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างอะคะ
จะเป็นผลไม้ฮะ
ค่ะ
แอปเปิ้ลกับแคนตาลูปแล้วเราก็ผักกาดแก้ว
อืม ค่ะแล้วความไม่เหมือนใครของเขานี่คือส่วนไหนอะคะ
ครับ น้ำครีมสลัดครับ
น้ำครีมสลัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่ะขอชิมครีมสลัดก่อนเดี๋ยวนะนี่
ครับ
อืม
มันต้องควบกับกุ้งด้วย
อร่อยอ่ะคุณผู้ชม
คุณต้องควบกับกุ้ง
ไม่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ
และควบผลไม้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เรามีสูตรเด็ดคือยังไงบ้างอะคะ
ก็ กุ้งทอดครีมสลัดนี่นะมันก็ร้านไหนมันก็มีแต่ว่าแต่ละคนแต่ละเจ้าเขาก็ทำไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
สูตรน้ำสลัดก็ของใครของมัน
อืม แต่ว่าร้านนี้แบบ
แต่ถ้าถ้าเราบอกว่าเราที่สองก็คงไม่มีใครบอกที่หนึ่งนะ
นี่ <laughs> มันจะมีกลิ่นหอมๆอยู่ในปากคุณผู้ชม ซึ่งแบบ บอกไม่ถูกว่ามันหอมอะไรแต่มันอร่อยอ่ะ ใช่ไหมคะ อร่อยมากอร่อยมากอ่ะ อันนี้คือจานแรกผ่านพ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ จานต่อมาจัดเลยค่ะ
เป็นไงอ่ะ
ตอนนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้ว <laughs> นี่เลย
เอาตรงข้างหน้านี่เลยนะ เส้นหมี่กระเฉด
นี่อันนี้เนี่ยก็หาทานยากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นะ กับ
นี่อ่ะเดี๋ยวต้องแบบว่า กระจายตัวเขานิดนึง
กระจายหน่อย
ค่ะ อันนี้สูตรเด็ดของที่นี่คืออะไรบ้างคะ ที่แตกต่างจากมีผัดที่อื่น
เออจะผ่านการ
ค่ะ
ร่อนเส้นก่อน ถ้าที่อื่นแต่ที่อื่นก็ผัดแบบว่าเขาเขาไม่ร่อนเส้นเอาเส้นหมี่ขึ้นมาก็ผัดกับน้ำเลย
คือยังไงอะคะ อืม
แต่ของผมทำแบบว่าต้องเอาเส้นนี่แหละมาร่อนให้มันเกิดความเกรียมก่อน
อืมเหรอคะ
คุณกินแล้วคุณจะสังเกตว่ามันจะมีความเหนียว
เหนียวเหนียวแล้วก็หอมหอมกลิ่นแป้งขึ้นมานิดนึง
เหนียวเหนียวแน่นแน่น หอมหอม อ่า เขาเรียกเอาเส้นไปผัด ร่อนผัดแล้วร่อน
อืม
ให้มันมี <coughs> มีความหอมความ
ค่ะ
อะไรจากชั้นมันก่อนแล้วค่อยนำมาผัดอีกทีนึง
อืม ค่ะเห็นปะล่ะไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะสำหรับร้านนี้นะคะ จานต่อมาเลยค่ะเฮีย จานไหนดีคะ
ปลาแล้วกันนะ <coughs> ปลานะ
แล้วเราก็หมุนไล่ไปอย่างนี้แหละ <laughs> นี่
อันนี้คุณ
ปลาที่นี่
ถ้าคุณจะไปทานปลาอะไรคุณสังเกตนิดหนึ่งว่าปลาปลาถ้าปลานึ่งมันนะ
ค่ะ ทำไมคะ ค่ะ
เนื้อปลานี่นะจะฟูฟูเป็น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 ริมแบบนี้นะ
นี่นี่นี่ ค่ะ
อันนี้ร้านที่เขาเรียกว่าปลาสดปลาเป็นปลาสด
อ๋อ
เนื้อมันจะริมเป็นริมริมอย่างนี้เลยนะ
อ๋อคือจะเป็นชั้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 นของเขาบอกว่าดูสีสันแล้วแบบ
อ่าเป็นชั้นแล้วก็ ตัดครับ ครับ
ต้องแซ่บเวอร์แน่ๆดูจากดงพริกที่มาทั้งสวนแล้ว <laughs> น่าจะได้อยู่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
ใกล้ๆ
อืม ปลาแบบ ปลาสดมากค่ะ
มาอร่อยไหม
ปลาอร่อยมาก ปลาหวานมากแล้วแบบเนื้อแบบเป็นก้อนๆนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แล้วก็มีรสชาติแบบ ครบสามรสนะอ่ะจานต่อไปค่ะเฮีย
ครับ อันนี้ก็คือ อส่วนกรอบ
อ๋อส่วนกรอบอันนี้นี่คืออ่ำไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสูตรของกวางตุ้งด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
โอเค อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ประยุกต์ใหม่จากประยุกต์จากนิ่มมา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 เปลี่ยนเป็นกรอบบ้าง
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อ
อ่า
ซึ่งก็หาทานได้ที่ร้านนี้
บางงานครับ ครับบางแห่งก็ไม่มี
ค่ะ นี่
ไม่มี
นี่ อันนี้นี่คือสูตรเฉพาะจริงๆ
คุณต้องลองทานดูแล้วแป้งแป้งเรานี่จะกรอบแบบ
นะคะ
ร่วนในปากเลยอ่ะ
โอ้ อ่ะ มา นี่เลย เฮ้ยแบบแบบคือมันฟูมากเราเรามีเทคนิคอะไรทำให้เขาฟูได้ขนาดนี้คะ
กินกินป้านนะ ใส่ซอสพริกมีครับมีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับด้วย
ไม่ไม่ใช่แป้งอย่างเดียวจะทำให้มันกรอบได้มันต้องมีเคล็ดลับ
ค่ะ โอ้ยมีเคล็ดลับด้วยแง้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เคล็ดลับนะ
ไม่ได้
ลับ
<laughs> จบกับคำว่าเคล็ดลับได้แล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะว่าใครอยากเห็นว่ามันฟูขนาดไหนเนี่ยต้องมาที่ร้านนี้เนาะ
ลับ มาที่ร้านดีกว่า
ใช่ไหมคะต้องมาที่ร้านดีกว่าอ่ะเฮียบอกว่าทานกับซอสพริกด้วย
ครับ ครับ ครับต้องทานกับตอนพริก
นี่นะคะอุ้ยผู้ชมนี่ขนาดว่าโดนทั้งแอร์ก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ย
นี่ขนาดผ่านไปชั่วโมงนั้น
ยังฟูอยู่เลยนะคะ
ผมว่าน่าจะกรอบอยู่
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะชิมกัน
น่าจะยังกรอบแต่กรอบน้อยไปนิดนึงนะ
อืม ยังกรอบเลยค่ะ
ยังกรอบอยู่นะ
เขาจะแบบว่ากรอบๆแล้วแบบเฮ้ยคุณผู้ชมต้องชิมอ่ะอร่อยอ่ะจานเนี้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ
ครับ มันไม่ใช่ว่าจะกรอบทั้งชิ้นแบบข้าวเม่าหรืออะไรพวกนี้
ใช่
มันกรอบข้างนอกแต่ข้างในมันดูยุ่นๆตัวแป้ง
ใช่ค่ะข้างในเขายังมีความเหนียวเหนียวของอส่วนไว้อยู่
แต่ อร่อยตรงนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่แบบให้หอยเต็มที่มากปริมาณจัดเต็มแล้วแบบเดี๋ยวเลาะขึ้นมาให้ดูนี่
อืม
ตัวใหญ่อ่ะคุณผู้ชม
นะฮะ
โหตัวแบบเป้งๆอ่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะคือเขาติดกันอยู่คุณผู้ชมค่ะไม่สามารถเอาขึ้นมาได้จริงๆคือแบบตัวใหญ่มากแล้วหวานโอเคเลยอ่ะสดมากของที่นี่เอาล่ะเฮียหาจานต่อไปดีกว่าค่ะ
ครับงั้นก็ให้ลองให้ลองขาห่านดีกว่าไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันจะ
มาเลย อ๋อลองขาห่านก่อนได้เลยค่ะอ๋อเดี๋ยวเขาจะกลบรสชาติกันใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้ทานแบบ
นี่คุณผู้ชมค่ะดู
ขา ขาจะอยู่ข้างล่างมา
ดูขา
เอาขามาทานเอาขึ้นมาทานใน
ขาอยู่ข้างล่างงั้นเราจะเอาขึ้นมาทั้งขาเลยนี่
ครับ
หลายคนกำลังอิจฉาอยู่ใช่ไหมล่ะ
วาง
โอเคก่อนที่มันจะตกเราขอเอาเข้าจานของเราก่อนเลยนี่คุณผู้ชม ขาใหญ่มาก แล้วก็ นี่นะคะจะบอกว่าใครที่มาทานร้านอาหารจีนเนี่ยถ้าไม่ได้ทานเมนูเนี้ยมาไม่ถึงจริงๆนะใช่ไหมคะ
นี่ นี่แหละจีนจริงๆ
นี่คือจีนจริงๆค่ะอุ้ยดูขาดูเล็บเขาสิคะคุณผู้ชมใหญ่มากขาใหญ่มาก
ทานตัดทานทีละนิ้วนะฮะ
นี่ เราต้องทานทีละนิ้วนะคะ
ไม่กลัวคุณทานทั้งอันเดี๋ยวเยอะเกินไป
อ๋อ อันนี้หนูต้องติดคอตายเลยค่ะเรียกว่าเท้าเท้าขวางคอเลย <laughs> ไม่สามารถกลืนได้จริงๆนี่อ่ะเดี๋ยวแอมขอเลาะเนื้อเขาก่อนจัดมาค่ะคำนี้ อืม เป็นนิ่ม
ไม่เหมือนที่อื่น
แล้วก็เหนียวเหนียวนิดนิด
อืม ใช่ไหม
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รสชาติของกลิ่นพะโล้เนี่ย แอมว่าจัดได้ที่นะ อยู่ในความกลมกล่อมที่พอดีแล้วก็เส้นบะหมี่ก็เหนียวนุ่มแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะแล้วก็ อันเนี้ยมาสักพักนึงแล้วล่ะไม่ตักเป็นก้อนด้วยนี่สุดยอดมากนะคะจานต่อมาเลยค่ะเฮียเหลือจานสุดท้ายของเราแล้วล่ะ
ก็อันนี้ละ นี่คือราดหน้าปลาเต้าสี่ละตัวนี้ตรงนี้ติดมา
นี่ อืมนี่นะคะ
ครับแต่ชิมไงเป็นเนื้อปลา
อันนี้เนี่ย ความพิเศษของเขาคือตรงไหนคะอุ้ย
อ่า เราใช้เนื้อปลาเก๋าไงฮะเนื้อปลาเก๋าปกติก็เป็นเนื้อปลากระพงทะเล
อ๋อ อื
ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าปลาเต้าซี่อะ
เต้าซี่นี่คือคือที่ที่เป็นเม็ดดำๆนี่เขาเรียกเต้าซี่มันก็เป็นมันเป็น
อ๋อ
มันไม่มันเป็นเต้าเจี้ยวอ่ะเต้าเจี้ยวมันเป็นเม็ดถั่วเหลืองนี่เขาจะเป็นเม็ดถั่วดำมาท
ค่ะ อ๋อเขาก็เลยเรียกว่าเต้าซี่
ำมา ครับ
อ๋อหนูเข้าใจว่ามันคือชื่อผัดปลามาโดยตลอด
อืม เหมือน ไม่ใช่
<laughs> อันนี้นี่คือความรู้ใหม่ของหนูจริงๆอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับผัดเส้นให้ถึงที่ ให้ถึงไฟ
อืมคุณผู้ชม อร่อยมากอ่ะ เส้นเหนียวมากค่ะแล้วเนื้อปลาแบบ มันก้อนๆนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
หาทานเหมือนจะง่าย อร่อยมากค่ะอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเมนูเด็ดของที่นี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลากหลายเมนูนะคะที่เป็นเมนูเด็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาลองทานค่ะเฮียค่ะที่นี่ถ้าหากว่าจะมาใช้บริการจะมาทานอาหารอร่อยๆสไตล์จีนกวางตุ้งแบบนี้เนี่ยต้องมาทางไหนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ที่อยู่ที่นี่ก็คืออุดมสุข
ค่ะ
สี่สิบเก้า
ค่ะ
ครับถ้ามาจากสุขุมวิทก็เข้าซอยร้อยสาม
อืม ค่ะ
สุขุมวิทร้อยสามเข้ามาแล้วก็ตรงดิ่งมาเลยนับซอยมาเลยสี่สิบเก้า
ค่ะ อ่า อยู่หน้าซอยเลยหาง่ายๆนะคะติดกับธนาคารกรุงศรีอยุธยา
อยู่หน้าซอยสี่สิบเก้าครับหาง่าย ครับ
เนาะนะคะก็สามารถมารับประทานได้คุณผู้ชมค่ะอร่อยจริงนะแล้วเมนูเนี่ยดูสิคะบรรยากาศแบบว่าติดเรียกแบบว่าน้ำย่อยเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ติดรูปอาหารอร่อยๆเอาไว้เต็มร้านเลยนะคะอ่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมามอบประกาศนียบัตรกันก่อนเลยเพื่อมาการันตีความอร่อยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยจริงๆขอมอบให้เฮียเลยนะคะแล้วก็ยกให้เมนูไหนดีคะเฮียเป็นเมนูเด็ดของร้าน
กุ้งทอดครีมสลัดครับ
นี่กุ้งทอดครีมสลัดที่เฮียการันตีแล้วว่าโต๊ะไหนโต๊ะนั้นมาทุกโต๊ะสั่งทุกโต๊ะ
มั่นใจ
มั่นใจเลยนะคะสำหรับจานนี้ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนคุณต้องมาลองที่นี่นะคะอ่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอร่อยร้อยเดียวรออยู่เดี๋ยวดูซิว่าเฮียจะจัดอะไรให้เราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักกันค่ะเดี๋ยวกลับมากับรายการ Enjoy Eating ทางช่อง HTV Channel ค่ะ